น้ำที่ท่วมภาคกลาง หรือที่เขาเรียกรวมๆว่าลุ่มเจ้าพระยา
ค่ะ
มีแนวโน้มที่จะบรรเทาเบาบางลงหรือไม่จะคลี่คลายเมื่อไหร่ ก็ต้องไปดูสถานการณ์น้ำที่เขื่อนเจ้าพระยา
ใช่ค่ะจะเป็นตัวบอกได้จังหวัดไหนจะทุกระทมขนาดไหนก็ดูจากตรงนี้แหละ
นักอุทกวิทยาเขาแนะเลยถ้าอยากจะดูสถานการณ์น้ำในภาคกลาง
ค่ะ ค่ะ
ต้องไปดูสถานการณ์น้ำตรงเขื่อนเจ้าพระยา
เจ้าพระยา
ก็พูดง่ายถ้าจะดูวิกฤตน้ำในลุ่มเจ้าพระยา ก็ไปดูได้จากเขื่อนเจ้าพระยาไปดูอัตราการระบายน้ำออกจากเขื่อน
ใช่ มันจะบอกได้
เป็นอย่างไร
จังหวัดตามลุ่มแม่น้ำจะโดนขนาดไหนค่ะ
ไปดูกันสักนิดนะครับ ไปดูวิกฤตน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยา
ข้อมูลแรกที่เราควรรู้ก็คือถ้าระบายน้ำเกิน 2,400 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีน้ำจะเริ่มเอ่อล้นพื้นที่รุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำ
ก็ ริมสองฝั่งตลอดแนวแม่น้ำเจ้าพระยาลงมาเลยจากเหนือลงมาข้างล่างเนี่ยไอ้สองฝั่งตรงไหนที่มันนอกคันกั้นน้ำแล้วมันลุ่มต่ำสักนิดนึงมันท่วมหมดมันมันล้นแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะถ้าเขื่อนเจ้าพระยาปล่อยน้ำเยอะ
ค่ะ ค่ะ
น้ำมันก็เอ่อล้น ไอ้เกณฑ์ที่เอ่อล้นที่เริ่มเอ่อล้นนะเขาดูกันตรงนี้
ค่ะ
ถ้าเกิน 2,400 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ค่ะ
เก็บของได้เลย แต่ ถ้าการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยามันเกิน 2,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
เยอะขึ้นไปอีกนะเขาบอกว่าถือว่าวิกฤตและจะต้องมีการเฝ้าระวังเป็นพิเศษ ขอเก็บรอตั้งแต่ 2,400 แล้วล่ะแต่ตอนนี้ต้องเฝ้าระวังเพิ่มเติมอาจจะขึ้นถึงชั้น2ได้
ถ้าเกิน 2,800 มันถือว่าวิกฤตใช่ไหม
ใช่ค่ะวิกฤตต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
ปรากฏว่าเมื่อวานตอนเที่ยง
ค่ะ ค่ะ
กรมชลประทานได้ทำอินโฟกราฟิกขึ้นมาชิ้นหนึ่ง
แจ้งเตือน
เป็นอินโฟกราฟิกแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะโปรดทราบ
โปรดทราบว่าตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปของวันที่ 10
16 นาฬิกาของเมื่อวานนี้4 โมงเย็นเมื่อวานนี้
4 โมงเย็นของเมื่อวาน
เอาง่ายๆเขื่อนเจ้าพระยาจะทยอยปรับเพิ่มการระบายน้ำเป็น
เขื่อนเจ้าพระยา
2,900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีมากกว่า 2,800 อีกพี่ดนัยก็เลยขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังด้วยติดตามข้อมูลสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
โอเค พูดกันง่ายๆตั้งแต่4 โมงเย็นของเมื่อวานเขาจะทยอยปล่อยน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มขึ้น
2,900 นะ
เดิมเนี่ย เขาปล่อยในระดับ 2,800 มันก็วิกฤตอยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
แต่มันเอากันไม่อยู่ ดังนั้น4 โมงเย็นเมื่อวานกรมชลบอกว่าต้องระบายน้ำเพิ่มเป็น 2,900 แต่จะค่อยๆทยอยค่อยๆทยอย
ค่อยๆริน
ค่อยๆริน มันจะ ทะลุระดับ 2,900 ในช่วงประมาณสักตีหนึ่งตีสองของวันนี้
ใช่ค่ะ
คำถามก็คื
เป็นยังไงกันบ้างล่ะ
อ ทำไมต้องปล่อยน้ำเพิ่ม 2,800 มันก็แย่แล้วนะทำไมต้องปล่อยน้ำเพิ่ม
ค่ะ
ว่ากันว่า
ไปดู
มันมาจากเขื่อนที่อยู่เหนือเขื่อนเจ้าพระยา
ใช่ค่ะเขื่อนหลัก
มีอยู่ 4 เขื่อนหลักด้วยกันที่เป็นตัวกำหนดสถานการณ์น้ำของลุ่มเจ้าพระยา
ๆค่ะ
จาก4เขื่อนทางด้านบนมันก็รินน้ำลงมามันก็ต้องผ่านเขื่อนเจ้าพระยา
ค่ะ ค่ะ
การที่เขื่อนเจ้าพระยาต้องปล่อยน้ำเยอะถึงจุดเกินวิกฤตก็เพราะว่า
น้ำในแต่ละเขื่อนหลักมันเยอะ
4เขื่อนทางด้านบนนั้นมันเต็ม
น้ำมันเต็มล้น
เขื่อนมันจะแตกต้องรินน้ำลงมาเยอะๆมันก็เลยอัดลงมาที่เขื่อนเจ้าพระยา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าฉะนั้นไปดูสถานการณ์น้ำ4เขื่อนที่เป็นเขื่อนชี้ชะตาลุ่มเจ้าพระยาสักนิดหนึ่ง
เริ่มจากเขื่อนภูมิพล
อ่ะเขื่อนภูมิพล
ความจุอ่างนะคะอยู่ที่ 13,462 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ
ปัจจุบันน้ำในอ่างมีอยู่
13,319 ล้านลูกบาศก์เมตรแล้วค่ะคิดเป็นสัดส่วน 99% ก็เต็มแหละถ้าพูดง่ายๆนะ 99% ก็เต็มนั่นแหละ
อ่ะเขื่อนสิริกิติ์
เขื่อนสิริกิติ์นะคะความจุอ่างอยู่ที่ 9,510 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะน้ำในอ่างตอนนี้ 98% 9,279 ล้านลูกบาศก์เมตรแล้วค่ะก็เกือบเต็มแล้วแหละ
เขื่อนแควน้อย
อันนี้ทะลุล้นไปละความจุอ่างอยู่ที่939 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะตอนนี้เกินไปแล้วค่ะ949 ล้านลูกบาศก์เมตรทะลุไป 101% เกินละ
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
ความจุอยู่ที่960 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะน้ำในอ่างตอนนี้930 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ 97% ก็เกือบเต็มเหมือนกันแหละปิ่มๆหมด
นี่คือคำอธิบายทำไมต้องรินน้ำจากด้านบนอัดลงมาที่เขื่อนเจ้าพระยาเยอะๆ
สถานการณ์ ค่ะ
เมื่ออัดลงมาที่เขื่อนเจ้าพระยาเยอะๆเขื่อนเจ้าพระยาก็ต้องระบายน้ำเพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ
นี่คือคำตอบทำไมต้องระบายน้ำ
เยอะกว่า
ทะลุประหลอดระดับ 2,900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ก็ต้องย้อนมองขึ้นไป
มีคนเสนอว่าถ้าฉะนั้นต้องระบายน้ำในเจ้าพระยาออกซ้ายขวาสิ ฟอร์แมตมันก็เป็นอย่างดังนั้นคู่มือปฏิบัติมันก็เป็นดังนั้น
ค่ะ ค่ะ
ถ้ารินน้ำไปทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ
ก็ต้องอาศัยแม่น้ำแม่กลองใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่น้ำแม่กลอง
ก็ต้องรินน้ำใส่แม่น้ำท่าจีนรินน้ำใส่แม่น้ำ แม่กลอง
ค่ะ
แล้วก็ไหลลงออกอ่าวไทยใช่ไหม
ค่ะ
คราวนี้ไปดูสถานการณ์แม่น้ำแม่กลองสักนิดสิครับ
ก็ใกล้เต็มเหมือนกันเขาบอกมา
ก็ต้องดูนะ ว่าต้นน้ำแม่กลองมันมาจากไหนมันมาจากสองเขื่อนภาคตะวันตกในจังหวัดกาญจนบุรี
นั่นก็คือเขื่อนวชิราลงกรณ์นะคะความจุอ่างตอนนี้ 8,860 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะน้ำในอ่างตอนนี้ 91% ค่ะ 8,000 กับ54 ล้านลูกบาศก์เมตร ส่วนเขื่อนศรีนครินทร์นะคะความจุอ่างอยู่ที่ 17,715 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะน้ำในอ่างตอนนี้ 89% 15,732 ล้านลูกบาศก์เมตรแล้วค่ะ
สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือสองเขื่อนซึ่งเป็นต้นน้ำของแม่น้ำแม่กลองมันก็ใกล้เต็ม
เกือบละ
ดังนั้น สองเขื่อนในจังหวัดกาญก็ต้องอาศัยระบายใส่แม่กลอง
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นอีกทีนะเจ้าพระยาจะอาศัยแม่กลองเป็นตัว
ค่ะ แทบไม่ได้เลย
ผ่อนคลายน้ำและไปออกทะเลเนี่ยมันก็ คง
หวังยากอะ
อาศัยได้วานกันได้ไม่มาก
หวังได้ยากอะถ้าพูดกันตรงๆ
เมื่อวานตอนบ่าย
ค่ะ
ท่านนายกอนุทินจึงสั่งการคุณภราดร ปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายก
ค่ะ
จากจังหวัดอ่างทองซะด้วย
ใช่ค่ะโดนน้ำท่วมไปแล้วหรือยังเนี่ย
ช่วยเป็นแม่งานในการเรียกประชุมผู้ที่เกี่ยวข้องเช่นกรมชลประทาน
ค่ะ
หารือสถานการณ์น้ำในลุ่มเจ้าพระยาจะทำกันอย่างไร
ค่ะ
แต่ก็มีคนแซวนะ มาประชุมอะไรกันหลังจากที่พายุมันผ่านไปแล้ว
พายุคามากี
ในช่วงที่ผ่านมาทุกคนก็ทราบนะประเทศไทยอยู่ภายใต้อิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นที่ชื่อ ข้าวแมกี
ใช่ค่ะโดยเฉพาะ
แต่มันผ่านพ้นไปแล้วมาประชุมกันตอนนี้ก็งงๆอ่ะ